ทีนี้เขาบอกว่าถ้าหากว่า ในสมัยนบีเนี่ยอาจารย์นะเรื่องของการพิธีตัมมัตอัลกุรอานเนี่ยอาจารย์มีอยู่ไหมครับอาจารย์มีไหมในสมัยนบีเนี่ยนบีสอนสานุศิษย์สอนลูกหลานบรรดาซอฮาบะห์สอนลูกหลานแล้วเนี่ยสอนกุรอานแล้วก็อ่านจบตัมมัตมีพิธีตัมมัตกุรอานมีไหมและคนโตๆที่เป็นหนุ่มเป็นสาวไปแล้วเนี่ยอาจารย์ฮะจะต้องมาเข้าพิธีตัมมัตกุรอานได้ไหมอาจารย์นะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อะลานบีตอนนี้หาน้อยมากเลยนะ
เนาะไม่มีนะ
ที่จะทำกันนะมัน
ตัมมัต
ค่อยๆจางหายไปโดยส่วนหนึ่งก็คือด้วยความเข้าใจว่ามันไม่มีรูปแบบปฏิบัติที่เป็นสุนนะห์
ครับ
การกระทำจากท่านรอซูลในระดับซอฮาบะห์ที่จะมาอ่านทวนแบบเนี้ยนะมีคนอ่านพาอ่านอย่างนู้นอย่างเงี้ยแบบที่เราทำบุญกันทุกวันนะพิธีตมะเนี่ย อันเนี้ยไม่มีในสุนนะของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลายคนพอเข้าใจแล้วก็หยุดนะครับหยุด เลิกทำกันไป แต่ก็มีพี่น้องอีกจำนวนหนึ่งยังจัดอยู่ นะแล้วบางทีก็จัดเป็นระดับประเทศเลยก็มีนะครับระดับประเทศเลย แล้วก็ระดับจังหวัดก็มีแต่ว่าคนกลุ่มนี้เวลาจัดเข้าจริงๆก็คือจัดเพื่อ ให้เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งของงาน นะคงจะไม่ได้นึกถึงว่าเป็นอิบาดะห์ได้หรอกเพราะ
ใช่ฮะเป็นกิจกรรมหนึ่ง
ว่าถ้าเป็นอิบาดะห์ก็คงไม่ทำแบบนั้น
ครับครับใช่
นะครับมีการประกวดประคันมีการแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรมันดูเป็นกิจกรรมทางประเพณีไปนะเพราะว่าถ้าเป็นอิบาดะห์ออกมารูปนี้เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ
อืม อืม ใช่ ครับ
ตอนนี้ เอาสมมติว่าเอาละเรายอมรับแล้วนะว่ามันไม่มีในสมัยนบีนบีไม่เคยตะมะกุรอาน นะนบีอ่านจบแล้วก็ขึ้นรอบใหม่อ่านเรื่อยไปแบบนี้เหมือนกับที่ในเดือนรอมฎอนรอซูลจะทบทวนกุรอานกับญิบรีลใช่ไหมครับ
ตอนญิบรีล ครับ
รอซูลก็พอทบทวนเสร็จได้ไม่เห็นต้องมาอ่านอะไรเป็นพิเศษต้องมาเชิญแขกเหรื่อมาอ่านอย่างนู้นอย่างนี้เพียงแต่ว่าเขาเรียกเป็นสุนนะของพวกกุรอ
อืม
คือกล
อืมุ่
ม รักการอ่านคนที่เขาชำนาญเขาเป็นอิหม่ามในเรื่องการอ่านเนี่ยเขาก็จะมีอ่านแบบนี้นะครับจะมีทำแบบนี้ซึ่งมันก็เหมือนกับคล้ายๆกับโรงเรียนฮาฟิซ โรงเรียนฮาฟิซแล้วก็ มีคล้ายๆพิธีคล้ายๆพิธีตะมะ <coughs> นะครับ คือเวลาเด็กจบแล้วเนี่ยเขาก็จะเชิญเด็กมาหรือเชิญผู้ปกครองมา ร่วมแสดงความยินดีมาขอดุอาร่วมกัน ตรงนี้นักวิชาการส่วนหนึ่งบอกว่าเอาละมันไม่มีรูปแบบการกระทำจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ว่ามีร่องรอยการปฏิบัติจากซอฮาบะห์ท่านหนึ่งก็คือท่านอานัสบินมาลิกถ้าจำไม่ผิดนะวัลลอฮุตะอาลาอาลัม ท่านอานัสบินมาลิกเนี่ย เป็นซอฮาบะห์ผู้อาวุโสท่านหนึ่ง ในช่วงที่บั้นปลายชีวิตเนี่ยท่านมีลูกหลานเยอะหลายร้อยคนเลยอายุท่าน100 กว่าปี
อื
<coughs> นะครับอัลลอฮฺตะอาลาอาลัมนะผมน่าจะเป็นอานัสบินมาลิกเนี่ยนะ ท่านไม่มีภารกิจอะไรท่านรวยมากเลยก็เลยอ่านกุรอานทั้งวันทั้งคืนเลย พออ่านจบทีนึงก็นึกถึงลูกนึกถึงหลานเรียกหลานมานั่งรอบเลย ลูกด้วยหลานด้วยมาแล้วท่านก็จะขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหมือนกับเป็นการตะวัสซุลด้วยกับกุรอานที่ท่านอ่านจบเนี่ย อุลามะเขาก็ส่วนหนึ่งก็อธิบายว่าเพื่อเป็นการแสดงความยินดีนะครับและเป็นการขอดุอาเนื่องจากว่าอ่านกุรอานจบทำอิบาดะห์จบเนี่ยนะครับก็อาศัยความดีตรงนี้อิบาดะห์ตรงนี้ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ลูกให้หลานท่านก็จะเรียกลูกหลานมาแล้วขอดุอาให้พวกเขาก็เนี่ยมีการกระทำในระดับซอฮาบะห์คือท่านอานัสบินมาลิกส่วนคนอื่นไม่มีใครทำเลยนะครับวัลลอฮุตะอาลาอาลัม
ครับ